โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี
จริงไหมว่าไกรสรแสงอนันต์นี่คือ ข่มขืนลูกตัวเอง เป็นไปได้ไหมว่าเพชรต้องโปรโมทอัลบั้ม10 ปีที่ผ่านมาทุก9 มีนาคนนึกถึงเขา
2-3 ปีมั้งปา message ไปตลอด Happy Birthday Happy Birthday ตลอด
ก็นึกถึงตลอดแล้วก็ไหว้พระให้คุณพ่อตลอดครับผมวันเกิดคุณพ่อผมก็ทำบุญให้ตลอด15 เมษายน
ทุกข์ ต้องทน เพื่อชีพตน และคนร่วมเดิน
ต่อไปผมก็คงไม่ต้องเดินแบบ ก้มหน้าก้มตามากมายแล้ว
คงไม่ใช่หนังเรื่องเดิมแล้วครับวันนั้นกับวันนี้ความรู้สึกต่างกันคนละแบบกันเลย
ต่อไปนี้ครับ ผมจะดูแลป๋า ให้10 เท่า เท่าที่ผมได้ ทำให้ป๋าเสียใจมาทั้งหมด